มิว มิวไปไหน พี่มิว เอ้า ไปอยู่อีหยังในตู้ เอ้ย ไปอยู่หยังในตู้นี่แม่ มา ออกมา ไป ออกไป ไป ไปไส สิไป เอ้ย นั่น เอา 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 สิเข้าไปหยัง สิเข้าไปหยัง เอา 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 จะเข้าไปทำอะไรคะ เอา เอา นั่งแล้ว เอา เอา สิเข้าไปหยังในตู้ เฮ้ย เอา เป็นท่าน เอา เข้าไปนั่ง นั่งเบิ่ง นั่งเบิ่ง เอา เอา อย่าเข้าตู้อะ เสียเด้ เข้าตู้อะ เอา เออ พูดน่ะ ขี้ดื้อ ฮะ เข้าไป ไป เข้าไปนั่งลง นั่งลง นั่ง นั่ง เอา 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 นั่ง อึ๊บ เอา เข้าไปหยัง จะเข้าไปทำอะไรคะ ฮึบ เอา เอา มา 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 นั่งไหมนี่ มานั่งไหม นั่ง นั่ง นั่งลง นั่งลง นั่งลงเร็ว เออ เออ หนีบมือเด้ โอ้ นั่นน่ะ หนีบมือบ่ หนีบมือบ่ <laughs> หนีบบ่มือ เอา เอา เข้าไป จึงหนึ่ง เข้าไป เอา เอา เออ ตำหัว เออ นั่งอยู่หั่นแหละ เออ โอ้ โอ้ ลง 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 มา พ่อ เอิ้นพ่อตัวมา เฮ้ย หยังไงเนี่ย ใช่ อาจ๊ะเอ๋ ยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวาน ใช่ พวดอ่ะ พวดอ่ะ เออ สินอนอยู่หั่นติ เอานอน เอา เอา เตียงลงไป ออกมา เอา เอาขาเข้า เอาขาเข้า เออ เออ ตีเด้แม่ ตีเด้
บ่รู้เรื่อง
มามัมไป มามัมไป มามัมเต่งแล้วเด้อ เต่ง เต่งแล้วเด้อ มามัมเต่งมา ไป มามัมเต่งแล้ว
เต่งไปลูก
ปล่อยมันลงน้ำ ตีมัน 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 ไป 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 มาหาพ่อแล้ว มา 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 จุ๊บหน่อยเร็วๆ มาจุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บหน่อย เร็วๆ จุ๊บหน่อยเร็ว จุ๊บหน่อย เอา โอ้ จุ๊บหน่อย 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 จุ๊บหน่อยเร็วๆ จุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย
ไปเตรียมนมให้แป๊บเดียว
ปานโดด อุ้มไปนำโดด เอา บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายบ๊ายบาย
จุ๊บด้วย
จุ๊บ จุ๊บ